วันนี้ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะวันมาฆบูชา 15 ค่ำเดือน 3 ค่ะหลายพื้นที่เขาจัดกิจกรรมนะคะในวันสำคัญนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกิจกรรมในส่วนกลางในพื้นที่พิธีมณฑลท้องสนามหลวงกันก่อนค่ะโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะโดยกรมการศาสนาจัดกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรเวียนเทียนที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรเวียนเทียนและพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปี 2567 โดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านี้คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาตลอดจนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีซึ่งประกอบไปด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 73 รูปพิธีเวียนเทียนสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะที่อัญเชิญจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้เองค่ะกรมการศาสนานะคะได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศเพื่อที่จะส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันและมีส่วนร่วมค่ะในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาถวายเป็นพุทธบูชาและจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 3 มีนาคมตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกานะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนกิจกรรมด้านวัฒนธรรมค่ะการจัดแสดงสาธิตและจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของดีกรุงเทพมหานคร รวมทั้งยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยและการแสดงภาพยนตร์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอีกด้วย สำหรับในส่วนภูมิภาค 76 จังหวัดนะคะก็จะจัดกิจกรรมขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กุมภาพันธ์จะมุ่งเน้นส่งเสริมการเปิดพื้นที่จัดเทศกาลงานประเพณีและกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะเพื่อที่จะอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อไปนั่นเองค่ะ
จริงแล้ว ตอนที่มาครั้งก่อนก็มา ที่นี่นะ แล้วก็ใจจริงก็อยากจะไปที่ อินเดียแต่ไม่มีโอกาสได้ไปก็ได้ข่าวก็รีบมาเลยเมื่อวานนี้ค่ะ
ดีใจ
ดีใจมากค่ะ ตั้งใจมาก ค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะค่ะค่ะ มีความสุข
อิ่มบุญกลับ
อิ่มบุญค่ะ
เนื่องจากปีนี้เป็นปีมหามงคลของในหลวงรัชกาลที่10อะค่ะ เราก็รักพระองค์อยู่แล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันมาฆะวันดีด้วย ก็เลยมาร่วมพิธีทำบุญใส่บาตรถวายท่าน แล้วก็เนื่องจากมาสักการะที่อัญเชิญมาจาก อินเดียนะคะแล้ว ก็มาร่วมเทิดพระเกียรติด้วย เพราะว่าเป็นครบรอบของท่านนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดบวรนิเวศวิหารถนนพระสุเมรุกรุงเทพมหานครนะคะประชาชนจำนวนมากเนี่ยเดินทางมาสักการะพระพุทธรูปในพระอุโบสถและร่วมสวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันมาฆบูชา 2567 นี้โดยช่วงเย็นค่ะกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาค่ะได้จัดให้มีพิธีเวียนเทียน 11 วัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะที่บริเวณวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารและวัดสุทัศน์เทพวรารามด้วยค่ะ